ครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีกันด้วยนะครับ ทุกท่านวันนี้เรามา อยู่กับผมนาย ไทเกอร์ Channel นะครับ แหลกอะไรอะไรอะไร วันนี้เราจะมาสอนเล่น trick ง่ายๆนะครับ คือเราจะมาเป็นคนไทยบินได้นั่นเอง ไหน คนแรกนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็เอาน้ำมานะครับ เราจะเป็นคนไทยบินได้กัน ผมเคยลองทำแล้วนะครับโอ้ย โคตรแหลก เฮ้ยดังดัง ดังแหลกเกิน แสบแจ้หู ไม่นี่ร้อนมากเลย เธอก็เอาแต่เลอะเลอะเลอะ เรื่อยไป ตกใส่มาคงบ้าตาย นี่เธอสนใจสนใจมาเป็นเจ้าของฉันเปล่า ยอมให้เธอเลี้ยงเลย นางเงี้ยไม่รักนางจริงจริงจริงจะรัก โอ้ยเชนจะรัก เดียดเซอร์ ใช้ฟรี อะไรวะแม่งเอ้ย ได้ยินไหมใจมันบอกเบาเบา รักเธอ แหลกแหลกแหลก แหลก มากเลยนะ เราจะทนไม่ไหวละ นี่ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ข้าคือคนไทยบินได้ ทำไมไม่บิน ทำไมไม่บินวะ โอ้ ทำผิดนะครับ ขอโทษด้วย ต้องเอามาเป็นแบบนี้ เป็นเลย วู้ จบการเป็นคนไทยบินได้นะครับ บาย